คือคำว่าเขมรไว้วางใจไม่ได้เนี่ยผมจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ วันนี้ต้องหนักแน่นนะครับ วันนี้เขมรเนี่ยมันขยายพื้นที่การสู้รบเนี่ยไปยังบ้านเรือนประชาชน ไปยังร้านสะดวกซื้อปั๊มน้ำมัน นะ แล้วก็โรงพยาบาลแล้ว นั่นหมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปหากเขมรเนี่ยนะครับ ซึ่งไว้ใจไม่ได้เนี่ย จะยิงเข้าใส่โรงพยาบาลเมื่อไหร่ก็ได้ครับ จะยิงเข้าใส่หมู่บ้านเมื่อไหร่ก็ได้ จะยิงเข้าใส่โรงพยาบาลเมื่อไหร่ก็ได้ นะ วันที่ไปแถลงข้อตกลงหยุดยิงกันเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีเงื่อนไขข้อนี้ลงไป บอกว่าหลังห้ามมีการโจมตีพื้นที่พลเรือน ถ้าเกิดเหตุการณ์แล้วก็มีหลักฐานเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งต้องรับผิดชอบ 1 2 3 4 ก็ว่ากันไป กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ พบเจอกับผมอีซี่ยุคล ยุคลชนข่าวเป็นประจำเช่นเดิมนะครับ เช้าวันนี้ยังคงต่อเนื่องจากเมื่อคืนนะครับ หลังเที่ยงคืนสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาก็เป็นไปตามคาดนะครับ เมื่อ เขมรยังไม่หยุดยิงนะครับ ส่วนจะยิงมากยิงน้อยขนาดไหนก็คือไม่หยุดยิงนะมันยากตรงไหนครับคุณผู้ชมครับ แค่สั่งการลงไป ทหารหน้างานของเขมรเนี่ยนะครับ มันก็มีโทรศัพท์มือถือกันแทบจะทุกคนนะเห็นโพสต์คลิปเห็นอะไรต่างๆ นานาเยอะแยะก็ต้องรับรู้ข่าวสารอยู่แล้วนะฮุนมาเน็ตก็โพสต์ฮุนเซนก็โพสต์ขอบคุณทำนู่นนี่นั่นโอ้เยอะแยะไปกันใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะอ้างว่าเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคไม่ได้ เป็นเรื่องของสันดานนะครับ เป็นเรื่องของสันดาน สันดานคบไม่ได้ สันดานไว้ใจไม่ได้นะครับ การเจรจาบอกว่าหยุดยิง แต่สุดท้ายก็ไม่หยุดยิงนะ สุดท้ายก็ไม่หยุดยิง ช้าๆชัดๆนะครับ ก่อนที่จะไปดูคุณภูมิธรรมของขึ้นเนี่ย ที่ทำเนียบรัฐบาล เพราะว่าโดนนักข่าวเนี่ยจี้ถามกันแบบว่า โอ้โห หนักเลยนะคุณภูมิธรรม เกือบจะเสียทรงอะนะ ต้องใช้คำนี้เลยนะฮะ เกือบจะเสียทรง ทีนี้ผมรายงานโดยแถลงของกองทัพภาคที่2นะไอกองทัพบก มาแล้วครับ กองทัพบกแถลงข่าวด่วนนะฮะณตอนนี้เลยอันนี้ข่าวยืนยันอย่างเป็นทางการชัดเจนนะครับ แถลงข่าวด่วน จากกองทัพบกโอเคนะฮะเดี๋ยวฟังนะว่าเขมรเนี่ยไม่ซื่อตรง แล้วก็ละเมิดข้อตกลงอย่างไรกันบ้างนะครับ กองทัพภาคที่2บอกว่าหลังจาก 24 นาฬิกาเป็นต้นมานะ รายงานข่าวในพื้นที่ยืนยันนะครับว่าจนถึงช่วงเช้า พบการก่อกวนแล้วก็ใช้อาวุธยิงสนับสนุนเข้ามาในพื้นที่ฝ่ายไทย อันประกอบไปด้วยช่องบก ช่องอานม้าซัมแต่ ปราสาทตาควาย ภูมะเขือ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 จุดเลยนะครับ ที่ทหารเขมรเนี่ยยังยิงถล่มเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ย้ำนะฮะถล่มเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งฝ่ายไทยก็ได้ตอบโต้กลับไปตามสถานการณ์เพื่อยับยั้งการปฏิบัติดังกล่าวของฝ่ายกัมพูชา พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้ออกแถลงการว่าตามที่รัฐบาล ประกาศข้อตกลงหยุดยิง ฝ่ายได้กองทัพบกขอเรียนว่าฝ่ายไทยได้ปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างเคร่งครัดโดยทำการหยุดยิงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาทันทีเมื่อถึงเวลาที่กำหนดด้วยความใจจริงและก็ยึดมั่นต่อพันธกรณีที่ได้ตกลงร่วมกันของรัฐบาลทั้งสองประเทศแต่กลับเป็นที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งเมื่อถึงกำหนดเวลาดังกล่าวฝ่ายไทยยังคงตรวจพบว่ากัมพูชาโจมตีหลายจุด ซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อตกลงจงใจเจตนาที่จะทำลายระบบความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันกองทัพบกจึงขอประณามต่อการกระทำดังกล่าวนะครับ นะ ชัดเจนนะครับส่วนการจะคุยระหว่างผู้นำทหารทั้งสองประเทศเนี่ย ในขณะนี้แจ้งเข้ามานะครับว่าเลื่อนไปเป็น 10 นาฬิกาส่วนรายละเอียดอื่นๆจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งเนี่ยบอกว่าจะเลื่อนนะครับไปเป็น 10 โมงจาก 7 โมงที่จะประชุม RBC กันนะจาก 7 โมงไปเป็น 10 โมงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องเลื่อนเพิ่มเติมนะ อาจจะต้องเลื่อนเพิ่มเติมเพราะว่า สถานการณ์ไม่สู้ดีครับ เขมรละเมิดข้อตกลงหยุดยิงถึง5จุดเลยนะฟังให้ดีนะ5จุด นะเพราะนั้นเราจะทำยังไงต่อไป อีกหนึ่งสถานการณ์ข่าวนะครับก็ต้องขอสดุดีทหารกล้าที่เสียชีวิต นะที่ทำหน้าที่ทุกคนได้รับบาดเจ็บนะข่าวที่บอกว่า ข่าวดีของประเทศไทยก็คือเราสามารถยึดช่องบกได้นะครับ ยึดไว้เป็นของตนเองนี่แหละป้องกันไม่ได้เป็นลุกของเขาเพราะมันเป็นของเรา ปราสาทตาเมืองทมก็ยึดเอาไว้ได้เป็นของเรานะปักหลักไล่เขมรออกไปปราสาทตาควายก็ด้วยแล้วก็ช่องอานม้านะครับรวมไปถึงภูมะเขือซึ่งเป็นยุทธศาสตร์สำคัญ ที่ทางเขมรเนี่ยอยากจะเข้ามาเอา นะเราครอบครองเรายึดกุมเอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับ ยืนยันตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรายึดได้เอาไว้ทั้งหมด ก็เลยทำให้ทหารเขมรเนี่ยพยายามที่จะโจมตีอย่างหนักนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ได้หนักเหมือนกับช่วง หลายวันก่อนหน้านี้เพราะนั้นเขมรก็ไม่จบ เขมรละเมิดข้อตกลงเขมรไว้วางใจไม่ได้ นะ คือคำว่าเขมรไว้วางใจไม่ได้เนี่ยผมจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้วันนี้ต้องหนักแน่นนะครับ วันนี้เขมรเนี่ยมันขยายพื้นที่การสู้รบเนี่ยไปยังบ้านเรือนประชาชนไปยังร้านสะดวกซื้อปั๊มน้ำมัน นะ แล้วก็โรงพยาบาลแล้ว นั่นหมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปหากเขมรเนี่ยนะครับซึ่งไว้ใจไม่ได้เนี่ย จะยิงเข้าใส่โรงพยาบาลเมื่อไหร่ก็ได้ครับ จะยิงเข้าใส่หมู่บ้านเมื่อไหร่ก็ได้จะยิงเข้าใส่โรงพยาบาลเมื่อไหร่ก็ได้ นะ วันที่ไปแถลงข้อตกลงหยุดยิงกันเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีเงื่อนไขข้อนี้ลงไป บอกว่าหลังห้ามมีการโจมตีพื้นที่พลเรือน ถ้าเกิดเหตุการณ์แล้วก็มีหลักฐานเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งต้องรับผิดชอบ1 2 3 4ก็ว่ากันไป นะ เรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไมถึงไม่ใส่ลงไปผมก็ไม่เข้าใจนะ คุณผู้ชมนึกออกไหมครับ มันต้องใส่ลงไปเลยเพราะว่าตอนนี้ไอ้เขมรเนี่ยมันได้ใจแล้ว เอะอะยิงเข้าบ้านเอะอะยิงเข้าโรงพยาบาล เราต้องใส่เข้าไปซึ่งมันก็ต้องยอมรับนะ เพราะคนบ้าที่ไหนจะบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ยอมรับในการยิงไอ้ข้อตกลงเรื่องห้ามยิงโรงพยาบาลมันต้องยอมรับ นึกออกไหมครับคือตอนนี้กลายเป็นว่าเป็นการหยุดยิงใช้คำว่าแบบไม่มีเงื่อนไข ใส่เงื่อนไขที่ถูกต้องลงไปก็คือห้ามโจมตีปั๊มน้ำมันห้ามโจมตีโรงพยาบาลห้ามโจมตีวัด ห้ามโจมตีพลเรือนนะ ย้ำเข้าไปอีกตอกหน้ามันเข้าไปอันนี้ก็ไม่มี แล้วสุดท้ายยังไง มันก็ยิงเหมือนเดิม แล้วผมถามจริงๆอ่ะ ถ้าชาวบ้านกลับเข้าไปในพื้นที่แล้วเนี่ยนะจะมั่นใจได้ยังไงว่าไอ้จรวด BM21 เนี่ยมันจะไม่กลับมาอีก เพราะเขมรมันยิงมันบอกไหมล่ะมันก็ไม่เคยบอก มันไม่เคยไว้ใจอะไรได้แล้วมันหมดแล้วนะรัฐบาลของเราไม่เข้มแข็ง ไม่เข้มแข็งไม่ดุดัน ไม่ดุดันเพียงพอที่จะเล่นกับ ฮุนเซนฮุนมาเน็ตซึ่งไว้ใจไม่ได้ นะ ไม่ดุดันเพียงพอไม่เด็ดขาดนะมันดูอ่อนมันดูแบบเรียบร้อยดูเหมือนกับคือ เฮ้ยเด็ก8 ขวบตายนะเว้ย เฮ้ยแม่ลูกกอดกันเสียชีวิตอยู่ในเซเว่นนะเว้ย นะ มันต้องขนาดไหนอีกที่จะเรียกว่ารุนแรง ที่สุดเกินจะทนไหว ใช่ไหม มันปล่อยให้เขา สังหารเด็กอ่ะปล่อยให้เขาสังหารแม่ลูกอ่ะ นะประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตไป14 คน นี่ผมจะบอกให้รู้นะถ้าไทยโจมตีหมู่บ้านเขมรเนี่ยป่านนี้เขมรมันเอารูปมา พูดเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วก็เพราะเราไม่ได้ทำมันไม่มีรูปถ้ามันเอารูปมามันก็รูปปลอม เหมือนกับมันบอกว่าไทยใช้แก๊สพิษอ่ะมันไปเอารูปดับไฟป่าที่อเมริกามาโพสต์ เมียฮุนมาเน็ตเนี่ยสตรีหมายเลขหนึ่งมันก็แชร์ สถานทูตมันก็แชร์ ไอเมียฮุนเซนบุญราณีก็ไปร้องไห้บีบน้ำตา ประเทศนี้มันไม่มีอะไรแล้วมันไม่เหลือความน่าเชื่อถืออะไรแล้ว นะครับมันต้องพูดให้ชัดเมื่อไหร่ถึงจะ ดุดันนำหน้าชัดเจนเด็ดขาด ผมถามคุณภูมิธรรมเลยนะอันนี้สื่อสารเลยนะ เอาอะไรมาการันตีว่าเขมรจะไม่ยิงหมู่บ้านอีก เอาอะไรมาการันตี เพราะมันทำแล้วมันไม่มีใครว่ามันไงมันทำมาแล้วก็ไม่มีมันไม่ได้รับผลกระทบอะไร มันทำไปแล้วมันก็สามารถที่จะหยุดยิงได้จับมือได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาตรงนี้ให้ชัดวันนี้มันมาถึงจุดถึงขนาดที่ว่ามันยิงอีกแล้ว มันต้องรับผิดชอบสิครับ มันไม่ใช่แค่รับผิดชอบนะ มันเป็นการสร้างความชอบธรรมให้เขมรมันนะ เอ้า มันบอกว่า โอ้โห ประเทศไทยนี่ใจดีเว้ย ยิงโรงพยาบาล ยิงเด็ก ยิงแม่ลูกเสียชีวิตในร้านสะดวกซื้อ สักพักหนึ่งก็มาจับมือกัน สักพักหนึ่งก็มาเจรจากัน เราเสียหาย เราเสียหาย รัฐบาลไม่เข้มแข็ง